วันนี้ที่สวนขุนช้างนะครับ มีหมอก สวยงามมาก เดี๋ยววันนี้เรามาตัดกล้วยหอมกันนะครับ แก่แล้วนะครับ ถ้าปล่อยไว้อีกเดี๋ยว จะมีเจ้าของมากินครับกระรอกกระแต แก่แล้วเราต้องตัดนะครับ เป็นกล้วยหอมจริงๆสูงครับ ผมแต่งตัดต้นให้มันเตี้ยนะครับ เลยออกมาเตี้ยอย่างนี้ไม่ได้ตัดง่ายๆนะครับ เอาใบออกก่อน ครับ ไม่ได้มานานหญ้าเต็มเลย เป็นสวนนะครับตัดง่ายๆ นี่กล้วยหอมทองครับแก่แล้ว อันนี้ส่วนของกล้วยหอมครับกล้วยหอมทอง นี่ยังไม่แก่นะครับ เครือนึงก็ได้เยอะอยู่ครับไม่สูงนะครับ จับถึงด้วย เนี่ย จับถึงนะครับผม นะเพราะเราใช้การ แต่ง ตัดแต่งให้เขาไม่สูงนะครับ จริงๆต้นพันธุ์มาสูงมากนะครับ กล้วยหอมทอง นะครับ อันนี้เพิ่งตัดปีเมื่อเช้า หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าหวีนะครับ นี้ก็เริ่มแก่แล้วนะครับแต่ยังแก่ยังไม่พอพอตัดนะครับ นี่ก็ไม่สูงนะครับเนี่ย ครับครับได้สบายเลย ผมไม่ห่อนะครับผมปลูกแบบไม่ได้ห่อไม่ได้ใส่ถุงห่อนะครับ แล้วก็ค้ำกันไว้เผื่อหักนะครับไผ่ลำเดียวเหมือนกัน นะครับ นี้ก็อีกเครือนึงครับ มดมาอยู่ มาใส่อยู่แต่ไม่เป็นไรครับมันไม่มาอยู่ตรง ลูกของมันนะครับ นะ เราก็ไม่ว่ากัน พึ่งพาอาศัยกันเพราะผม เป็นระบบอินทรีย์นะไม่ใช่เคมี ก็ ธรรมดาครับ นะค้ำอันนี้ ค้ำอยู่อยู่นะครับไม่ล้มแน่นอนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะตัดไปเครือนึงนะครับ เทียบให้ดูนะครับความสูงของกล้วยหอมทองของผมนะครับ นะไม่สูงมากผมสูงแค่หนึ่งร้อยหกสิบครับ อันนี้ต้นของมันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับติดตามไว้นะครับว่าผมจะพาไปดูอะไรสวัสดีครับ